คุณแอนอรดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเติมเต็มความสุขให้งานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
อีกหนึ่งเพลงนะคะ สวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะ ลูกสาวไทยเมืองสารคามมาและจ้า คิดถึง คิดถึงเขาบอกน้องจากหอ กลับคืนมา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีหาใหม่ เห็นใจคนรอบ้างบ่นอ อายบ่เคยจางแต่ตัวน้องห่างต้องห่างไกล แต่ก็ยัง ใจ หลายปีผ่านไป น้องยังคอยหา สแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแท้แก้วตา วันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง คนละรักเดียวมันทอละน้องอาย น้องอายหรือทักใจอายเหินห่างสั่งมาฝาปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้น้องเศร้าดอกหัวใจ คนละไทยสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเบิดสุอย่างสั่งมาทิ้งให้อ้างว้างให้น้องเศร้า
เขาเตะตังแปลวแม่พวกเจ้าอ่ะ
เขียวเขียว
เขาเตะตังเลยเจ้าเนี่ย เขาถูกบักหลายเลย
เข้มเป็นตาได้คือจะบอกเป็นหักอายบอกอายดอกแปล ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอาย สักลืมไปพัฒนา นั่งทนเหงาท่าเจ้า ซุมือเกือบเป็นตาย คงกูบ่ตาย แม่นเจ้าฟูฟ้า เหลียวมองหาอายไปอยู่ใส จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่ฮู้มื้อใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกเด้ออายจ้า สิเฝ้ารอวันที่อายคืนหน้า กลับคืนมาหา สาวนา คน
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณแอนอรดีค่ะ ขอบคุณนะคะทั้งสองท่านนะคะ ที่มาเติมเต็มความสุขให้งานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนปีนี้ ขอเจ้าหน้าที่นะคะ ขอเจ้าหน้าที่นำทางคุณบอยศิริชัยและคุณแอนอรดีค่ะขออนุญาตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะขออนุญาตนำทางค่ะ เปิดทางให้ ศิลปินทั้งสองท่านนะคะขวัญใจพี่น้องนะคะชาวจังหวัดมหาสารคามในวันนี้นะคะขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามพื้นที่ใกล้เคียงและพี่น้อง FC นะคะ ทุกพื้นที่นะคะตามเพจ เฟซบุ๊ก ต่างๆที่มีการถ่ายทอดสดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพิธีเปิดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนในปีนี้ ค่ะก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะคะนำทางนะคะเปิดทางให้คุณบอยศิริชัยและคุณแอนอรดีค่ะขอบคุณนะคะศิลปินขวัญใจนะคะ FC เยอะมากนะคะคุณบอยศิริชัยและคุณแอนอรดีนะคะวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน